สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ฝนเอาข้อมูลข่าวสารของบริษัทสินมั่นคงในเรื่องของการเคลมประกันโควิดมาอัปเดตให้กับทุกคนค่ะนะคะเนื่องจากว่าบริษัทสินมั่นคงนะคะมีการยื่นฟื้นฟูกิจการตามข้อมูลข่าวสารที่ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันจากที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทำให้ขั้นตอนการเคลมประกันโควิดของหลายๆท่านเลยนะคะต้องต้องคอยติดตามว่าสินมั่นคงจะทำยังไงต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งในขบวนการของการยื่นฟื้นฟูตรงนี้ทุกคนก็ต้องรอนะคะเหมือนกันฝนเองก็ต้องรอนะคะวันนี้ที่พี่ฝนออกมาพูดพูดในฐานะเจ้าหนี้หนึ่งในสามแสนกว่ารายที่เป็นคนติดตามข้อมูลข่าวสารและยื่นเคลมโควิดไว้เหมือนกับทุกๆคนเลยนะคะแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอ่านะคะวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่ฝนได้มีการ ติดต่อเข้ามาจากเจ้าหน้าที่สินมั่นคงนะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลในการที่ให้เรานะคะไปลงมตินะคะเลือกหรือไม่เลือกแผนฟื้นฟูนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้หลายๆท่านอาจจะได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่สินมั่นคงหรือได้รับอีเมลนะคะต้องบอกกันนะคะว่าเขาเริ่มส่งอีเมลถึงเจ้าหนี้ทุกๆรายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะอันนี้คือข้อมูลที่ฝนได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะคะก็คือเขาได้มีการส่งอีเมลออกไปถึงเจ้าหนี้ทุกๆรายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันและก็มีการโทรนะคะอย่างพี่ฝนเนี่ยก็มีการโทร หลายท่านอาจจะไม่ได้เช็คเมลนะคะพี่ฝนเองก็ไม่ได้เช็คเมลก็เลยไม่รู้ข้อมูลตรงนั้นนะคะแต่ก็มีการโทรกลับมาเมื่อวันเสาร์ก็เลยได้รู้ข้อมูลแล้วก็ ถามข้อมูลที่เราอยากรู้เพิ่มเติมแล้วก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่ฝนคุยวันนี้คือข้อมูลที่ฝนได้คุยกับเจ้าหน้าที่สินมั่นคงนะคะแล้วก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนในคลิปวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแผนฟื้นฟูหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะคะว่าแผนฟื้นฟูที่สินมั่นคงเนี่ยทำเสนอไปนะคะเป็นแบบไหนอันนี้ที่ฝนคุยคร่าวๆกับเจ้าที่สินมั่นคงก็คือแผนฟื้นฟูเนี่ยเขาจะจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกหนี้ทุกรายที่ยื่นเคลมโควิดไว้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ใครซื้อวงเงินแสนสองแสนสามแสนหรือเป็นเท่าไหร่ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสินมั่นคงจะเอาไปเขาเรียกว่าให้เราถือหุ้นนะคะนะคะถือหุ้นได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นตรงนี้พี่ฝนก็ถามว่า หุ้นตรงนี้ เจ้าหนี้ทุกคนจะได้ผลประโยชน์แบบไหนยังไงนะคะเจ้าที่ก็ตอบว่าอาจจะมีในเรื่องของดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลให้นะคะแล้วก็สินมั่นคงเองเนี่ยมีการยื่นฟ้องหลายๆคดีไว้เป็นจำนวนเงินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งเงินก้อนนั้นนะคะถ้าเกิดว่าสินมั่นคงชนะคดีมานะคะเขาก็จะเอามาจ่ายให้กับพวกเราในใน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะอันนี้คือข้อมูลนะที่พี่ฝนได้มานะคะ เสร็จแล้วคำถามพี่ฝนก็ถามต่อว่าแล้วถ้าไม่ชนะล่ะ อ่านะคะถ้าไม่ถ้ายื่นไม่ชนะอ่ะคือคือสินมั่นคงเขามีคดีที่เขามีการฟ้องร้องกันอยู่แล้วถ้าไม่ชนะคดีล่ะนะคะสินมั่นคงก็บอกว่ามันมีคดีเยอะหลายคดีและเป็นวงเงินที่เยอะนะคะบางบางคดีอาจชนะหรือไม่ชนะแต่ว่ามันก็จะมีบางคดีที่ชนะอยู่แล้วนะคะซึ่งแผนฟื้นฟูตรงนี้นะคะมีระยะเวลาจ่ายคืนเนี่ยห้าปี คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะที่เราที่เรา ถือหุ้นหรือเราลงทุนในเขาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราไปลงมติเห็นชอบแผนนะอ่านะคะ เราก็จะได้ เงิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืนภายในระยะเวลาห้าปีจากการที่เราถือหุ้นของเขานะคะอ่าอันนี้คือแผนนะต้องบอกว่านี่คือแผนฟื้นฟูของสินมั่นคงที่เขายื่นต่อศาลอยู่แล้วเขาก็ยังรอเราทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้นะคะไปลงมติว่าจะเห็นชอบแผนนี้ไหมนะคะแผนนี้แยกเป็นเงินสองก้อนนะคะก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้พี่ฝนสรุปอีกรอบนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายคืนทันทีถ้าเกิดว่าทุกคนลงมติเห็นชอบแผนจะจ่ายคืนทันทีไม่ต้องรอคิวจ่ายคืนทุกคนพร้อมกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะแล้วอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้ทุกคนถือหุ้นไว้แล้วก็รอติดตามข่าวสารสินมั่นคงแล้วเกิดเขาชนะคดีมาเขาจ่ายคืนนะคะภายในระยะเวลาห้าปีนั่นเองอ่าอันนี้คือแผนฟื้นฟูนะคะซึ่ง การที่เราทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะคะจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะถ้าเกิดเห็นชอบสินมั่นคงก็จะดำเนินการตามแผนคือศาลก็จะสั่งให้ดำเนินการตามตามแผนฟื้นฟูนะคะแต่มันก็จะมีฝั่งที่ไม่เห็นชอบถูกต้องไหมนะคะพี่ฝนก็ถามถ้าไม่เห็นชอบล่ะถ้าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบล่ะอ่านะคะถ้าไม่เห็นชอบเจ้าที่ก็ตอบว่าถ้าไม่เห็นชอบนะคะสินมั่นคงอาจจะถูกสั่งปิดแล้วก็เราก็ไปดำเนินการตามกระบวนการของกองทุนประกันวินาศภัยก็คือ ก็คือขั้นตอนของการถูกปิดบริษัทนะคะเราทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ต้องไปยื่นกับกองทุนประกันวินาศภัยเหมือนเคสของเอเชียเหมือนเคสของอาคเนนะคะพี่ฝนเองก็ ยื่นของอาคเนไว้เหมือนกันนะคะก็ไปติดตามในส่วนของประกันโควิดเนี่ยกับกองทุนประกันวินาศภัยซึ่งตรงนั้นก็อาจจะต้องต่อคิวนานสักนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้เฉพาะ สามสี่ บริษัทที่ปิดไปแล้วแล้วก็รอติดตามเรื่องของการเคลมประกันโควิดเนี่ยก็ต่อคิวกันอยู่นะคะคือคนที่คิวแรกๆก็อาจจะได้กันไปบ้างแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าต้องต่อคิวนานนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนนะคะก็อยากให้ไปลงมตินะคะหรือลงคะแนนว่าเราจะโหวตเลือกแผนฟื้นฟูเขาไหมหรือไม่โหวตนะคะคือคลิปนี้พี่ฝนแค่มาให้ข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนไปไปใช้สิทธิ์ตัวเองนะคะพี่ฝนก็ถามนะว่าแล้วอย่างเคสที่เขาไม่มีข้อมูลข่าวสารหรือเขาไม่ได้ไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือเขาอาจจะเป็นช่องทางการติดต่อที่ติดต่อไม่ได้จากเจ้าหน้าที่เนี่ย จะทำยังไงเขาจะเสียสิทธิ์การการที่เขาเป็นเจ้าหนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าที่ก็บอกว่าเขาเขาไม่ได้เสียสิทธิ์เพียงแต่ว่าเขาเหมือนนอนหลับทับสิทธิ์เขาไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นแล้วถ้าผลการลงมติออกมาเป็นฝั่งไหนนะคะเขาก็ต้องยอมรับสถานการณ์ตรงนั้นหรือยอมรับสภาพตรงนั้นเพราะเขาไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ฝนเอาข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตทุกคนใครก็ตามที่ทราบข้อมูลข่าวสารไปบ้างแล้วก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้กับหลายๆคนที่เขาเป็นเจ้าหนี้นะคะหรือใครที่ตามคลิปพี่ฝนอยู่นะคะทราบข้อมูลข่าวสารวันนี้นะคะคุณสามารถเข้าไปใช้ช่องทางการโหวตนะคะก็คือเขามีช่องทางการโหวตลงคะแนนเนี่ยนะคะก็จะมีผ่านการประชุมซูมนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะประชุมในวันทำการปกตินะคะแล้วก็ประชุมแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปซึ่งพี่ฝนเองไม่สะดวกช่องทางนี้เพราะพี่ฝนทำงานประจำเราไม่สามารถที่จะดูวิดีโอประชุมซูมกับเขาได้ตลอดเวลานะคะพี่ฝนก็เลยไม่ได้ใช้ช่องทางนี้นะคะและช่องทางที่สองก็คือเขาจะมีการส่งอีเมลมาถึงเจ้าหนี้นะคะซึ่งตรงนั้นเราสามารถกรอกแบบฟอร์มนะคะแบบฟอร์มเหมือนเป็นแบบฟอร์มลงมติการ โหวตนะคะ ก็สามารถส่งกลับทางอีเมลได้นะคะซึ่งแบบฟอร์มตรงนี้ อาอาจจะขอได้จาก สินมั่นคงโดยตรงนะคะหรือว่าอาจจะมีอยู่ที่หน้าเว็บนะคะที่พี่ฝนถามข้อมูลนะพี่ฝนเองก็ยังไม่ได้ไปเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารนะคะหน้าเว็บวันนี้วันจันทร์นะคะพี่ฝนทราบข้อมูลเมื่อวันเสาร์แล้ววันนี้วันจันทร์พี่ฝนก็จะเข้าไปดูหน้าเว็บเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าไปที่สาขาของสินมั่นคงซึ่งพี่ฝนมองว่าช่องทางนี้สะดวกสุดนะคะสินมั่นคงใกล้บ้านคุณเขาเปิดให้บริการเรื่องนี้โดยเฉพาะจนถึงวันเสาร์นะคะคือจันทร์ถึงเสาร์นั่นเองเข้าไปติดต่อจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะคะว่าเราจะมาลงมตินะคะลงมติ แผนฟื้นฟูของสินมั่นคงเขาก็จะมีการแนะนำเราเราก็กรอกข้อมูลแล้วก็ยื่นไว้ที่บริษัทได้เลยนั้นเขาให้บริการเรานะคะซึ่งพี่ฝนมองว่าช่องทางนี้สะดวกสุดพี่ฝนเองก็น่าจะเข้าไปที่สาขาสินมั่นคงใกล้บ้านเหมือนกันนะคะเพื่อไปลงคะแนนหรือลงมตินะคะ สรุปนะคะณวันนี้สินมั่นคงนะคะกำลังดำเนินการในเรื่องของการยื่นฟื้นฟูแผนกิจการอยู่เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้เป็นหนึ่งกระบอกเสียงสำคัญที่จะลงมติเลือกแผนหรือจะไม่เลือกแผนนะคะมีผลต่อการดำเนินการของสินมั่นคงหรือมีผลต่อการจ่ายสินไหมโควิดของทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนะคะที่ฟังหรือว่าได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะคุณมีเวลาในการไปดำเนินการลงมตินะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเข้าฟังซูมการเข้าฟังซูมนี้ต้องต้องลงเขาเรียกว่าลงทะเบียนก่อนถึงจะได้รับลิงก์นะคะแล้วก็ไปติดต่อที่สาขาอันนี้คือไปติดต่อได้เลยเขาให้เวลาเราในการไปดำเนินการตรงนี้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเดือนนี้นะคะก็คือยี่สิบกันยายนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะก็ไปใช้สิทธิ์ตัวเองนะคะไม่อยากให้นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ว่าคุณจะโหวตฝั่งไหนก็ตามนะคะ หนึ่งเสียงของคุณเนี่ยมีความสำคัญมากหรือมีผลมากต่อการจ่ายเบี้ยประกันโควิดคืนกับทุกๆคนที่เป็นเจ้าหนี้ สามแสน กว่ารายทั่วประเทศนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ฝนมาให้ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากคลิปมีประโยชน์อยากให้กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฝนก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับทุกคนนะคะ เป็นประจำ เดี๋ยวสินมั่นคงก็ต้องประกาศผลมานะคะว่าผลที่ที่จากการโหวตของเจ้าหนี้ทั่วประเทศเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารตรงนั้นต่อไปนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเงินประกันโควิดที่เรายื่นเคลมไว้ เราจะได้ช่องทางไหนหรือได้ในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ